อัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เปิดตำนานเกจิไทย วันนี้จะมาเปิดตำนานของหลวงปู่ขำเกสโล วัดบ้านหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามกันครับ ประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่ขำเกสโร นามเดิม ชื่อนายขำ นามสกุลธรรมดา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ณ บ้านหนองแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของนางเข็มและนายโด นามสกุลธรรมดา มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 7 คน บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 ปี พุทธศักราช 2484 โดยมีเจ้าอธิการเนายโสธโร วัดบ้านหนองแดง เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อครั้นอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2492 จึงเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดบ้านโค้งทิ โดยมีหลวงปู่รอด พรหมสโร วัดหนองกุมเป็นพระอุปัชฌาย์ เจ้าอธิการเนาวัดหนองแดงเป็นพระกรรมวาจา และหลวงพ่อสุบินวัดหนองม่วง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ จะว่าไปแล้วหลวงปู่ขำเกสโร ท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดและเครือญาติกับหลวงปู่เนายโสธโร อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในสมัยนั้นหลวงปู่เนาท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ไม่ว่าจะเป็นในด้านสรรพวิชาอาคมต่างๆ อาทิเช่นเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน ครั้นในอดีตเมื่อโยมบิดาของหลวงปู่ขำเกสโรเสียชีวิตลง ขณะที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ หลวงปู่เนาจึงได้เก็บเด็กชายขำมาเลี้ยง และให้บรรพชาเป็นสามเณรในกาลต่อมา หลังจากที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็กลับมาจำพรรษาที่บ้านเกิดอยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่เนา พร้อมทั้งศึกษาพระธรรมวินัยตลอดจนถึงสรรพวิชาอาคมต่างๆ จนมีความรู้ขั้นอ่านออกเขียนได้ จึงกราบลาหลวงปู่เนาเพื่อออกเดินธุดงค์เพื่อเสริมสร้างบารมีไปยังสถานที่ต่างๆ อาทิเช่น อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2489 ถึงพุทธศักราช 2500 เขตอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร เมื่อพุทธศักราช 2501 ถึงพุทธศักราช 2503 และช่วงนี้เองท่านจึงมีโอกาสเข้ากราบนมัสการและฝากตัวเป็นศิษย์พระเถรานุเถระชื่อดังรูปหนึ่งของจังหวัดพิจิตร นามว่าหลวงปู่เขียน แห่งวัดถ้ำขุนเณร ช่วงเวลานั้นท่านจำพรรษาที่วัดเกาะแก้ว และได้ไปมาหาสู่กับหลวงปู่เขียนเป็นระยะเวลากว่า 3 พรรษา จึงได้โอกาสศึกษาข้อปฏิบัติต่างๆ ตามแนวครูบาอาจารย์สั่งสอน จนเป็นที่พอใจแล้ว ท่านจึงกราบลาเพื่อออกธุดงค์ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ จำพรรษาที่อำเภอพร้าว เป็นระยะเวลากว่า 2 พรรษา ช่วงนั้นท่านยังมีโอกาสเข้ากราบนมัสการและสนทนาธรรมกับหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอนแม่ปัง พระอรหันต์แห่งยุคที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น ต่อมาท่านได้ธุดงค์กลับมายังภาคอีสาน โดยได้จำพรรษาอยู่ที่วัดโนนสว่าง อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี เป็นระยะเวลากว่า 7 พรรษา เหตุที่ท่านได้ย้ายกลับมาจำพรรษาที่บ้านเกิด เพราะช่วงนั้นหลวงปู่เนาซึ่งเป็นบูรพาจารย์องค์แรกของท่าน อาพาธหนัก จึงได้สั่งให้ญาติโยมไปนิมนต์ท่านกลับมาเมื่อราวปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2513 ปัจจุบันหลวงปู่ขำเกสโร ถึงท่านจะมีอายุ 88 ปี ท่านก็ยังเมตตาเล่าอดีตให้ฟังด้วยความปิติ ปัจจุบันท่านยังมีสุขภาพแข็งแรง โดยวิสัยแล้วท่านจะเป็นคนขยัน ปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ยามว่างท่านก็ชอบดายหญ้ากวาดเศษขยะ ใบไม้และทบทวนพระธรรมวินัยเป็นนิจ ลำดับและสมณศักดิ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2536 ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูโสพลสราธิการ และเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นโท หน้าที่การปกครอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองแดงเมื่อปีพุทธศักราช 2517 และเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพุทธศักราช 2529 ปัจจุบันหลวงปู่ขำเกสโร ถือว่าท่านเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งที่มีอายุพรรษามากที่สุดของจังหวัดมหาสารคาม เป็นพระเถระผู้ถือศีลบริสุทธิ์ สมถะเรียบง่าย เข้าหาสะดวกเมตตาศิษย์ทุกชนชั้น ส่วนในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่ขำเกสโร คณะศิษย์ได้จัดสร้างถวายเหรียญรุ่นแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ซึ่งมี 3 เนื้อดังนี้ เนื้อเงิน เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลือง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานทอดผ้าป่าและกฐิน ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงปู่ขำเกสโร เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง และที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นเพียงประวัติพอสังเขปของหลวงปู่ขำเกสโร วัดหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ทางช่องเปิดตำนานเกจิไทย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ